สวัสดีค่ะ พบกับโมเมนต์น่ารักของโบ๊ทโอ๊ตในงานไฟนอลEP ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก งานนี้ทั้งคู่ได้เปิดเผยความรู้สึก แบบน้ำตาท่วมเวทีกันเลยทีเดียว โมเมนต์ความน่ารักที่ทั้งคู่ดูแลเอาใจใส่กันทั้งนอกจอและในจอ การแสดงโชว์ของทั้งคู่ในวันนี้ ทั้งฟินทั้งฮอปแบบสมองไหลกันเลยทีเดียว ถึงซีรีส์จะจบ แต่ FC ก็ยังคงคอยให้กำลังใจทั้งคู่อยู่เสมอ มาชมความน่ารักของโบ๊ทโอ๊ตกันค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
นี่แค่สวัสดีนะจ๊ะ นี่แค่สวัสดีนะ ยังไม่พูดชื่อนะ พวกเธอคือกีฬานี่แค่สวัสดีนะครับเฮียสอนครับเชิญค่ะ
ก็ ครับสวัสดีนะครับผมโบ๊ทยงยุทธครับผมก็ในเรื่องก็รับบทเป็นเฮียสอนครับ
เด็กชายน้อยของพี่จวินครับเชิญครับ
ครับ
ร้อนร้อนแรง พี่ดูให้ตอนไหน ร้อนแรง
อ่ะ
โอ๊ตเชิญโอ๊ต
ผมโอ๊ตภาสกรนะครับ รับบทเป็นจวินครับ
แฟดหรือเปล่าเนี่ยสอน
ผม Yellow Fat ครับ กินเจอะ
ทำไมถึงแบบตัวจวินมันชอบผู้ชายเลฟแฟดได้ขนาดนี้อะคะ
ก็เขาหล่อไหมอะฮะ หล่อปะถ้าหล่อขอกรี๊ดดังๆได้ไหมฮะ
โอเค
เข้าใจยังฮะ เข้าใจหรือยังครับ
พี่เข้าใจละ อย่างน้อยเจ็บใจเจ็บตัวก็ยังดีได้ขอผู้ชายหล่อวะ
เออ
เรากินข้าวกับน้ำตาได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมามีโอบกอดหนูบอกไว้นิดเดียวว่าถ้า EP นี้ จบไม่ดีตึก M4 ก็ระวังตัวไว้นะคะ
อุ้ย
หยอกหยอก
จริงๆแล้วขายไปแล้วครับยังไม่มีเพราะว่าเตรียมโดนด่า
หลอกหลอกหลอกเอาเป็นว่านักแสดงทั้ง
เตียงห้องแดง ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีนะจ๊ะ
สุดท้าย
ข้างนอกบ้าน
แนี่คือนักแสดงของเราค่ะในเฮียบอกไม่ชอบเด็ก เชิญค่ะเชิญค่ะ เออหุย ยุนเก่งมากมันเก่งมาก โอ๊ตไปโอ๊ตไปโอ๊ตโอ๊ตบอกแล้ว มิเชลมิเชลเร็วไปเร็วลูกมิเชลไป ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว นี่เห็นไหมเฮียโบ๊ทของมีจังหวะเด้งเฮียโบ๊ทมีจังหวะเด้งชอบมาก นี่ไง ไม่ไหวแล้ว ใครจะหมดก่อนใครจะหมดก่อน ปันปันกับยุ่นปันปันกับยุ่นใกล้หมดแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เออ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เออ ยังไม่หมดเวลาใครหมดก่อนชนะแต่อีกสองคนต้องทำให้หมดด้วยนะฮะ ทำต่อไปทำต่อไปจนกว่าจะหมดทำต่อไป ได้ไหมปอยมิเชลสู้ลูก อันนี้ด้วย ยังไงลูก
ไม่ใช่ลูกโป่งที่จะแตก
อะไรแตกครับ ลูกสุดท้าย ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาลูกสุดท้าย มาลูก นี่ มิเชลกับปอยชนะอันดับสอง และ เฮ้ยมันเหลืออันเดียวอ่ะ เอาไหม
ลองพี่ลองดูไหมฮะ
กับใครอ่ะ
นี่แหละถูกคู่ ถูกคู่ของจริง เอาเร็วเร็วเร็วขอ อ่า
ผู้ชนะของเราค่ะยุทธปันปัน เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้ ควรแบบเป็นโบ๊ทเดินมา เล่นกับเราปะ แต่ก็รักยูนรักยูน ชนะนะชนะดีใจด้วยนะ มิเชลปอยมิเชลคือได้นะลูกนะ
ได้ค่ะได้
เฮ้ย เป็นไรเราวันนี้ ไม่เห็นดุไม่เห็นแซ่บเหมือนในซีรีส์เลย
ไปเสีย energy กับซีนเมื่อกี้มากเกินไป
ยังไงครับ
เสีย energy กับซีนห้องแดงเมื่อกี้มากเกินไป
อ๋อ ไหนในซีรีส์บอกว่าได้สักว่า
ในซีรีส์ครับ ตัวจริงมันก็ตามอายุครับผม
และผู้ชนะนะคะไหนเฮียบอกไม่ชอบไก่ค่ะยุ่นปันปัน เกมต่อมา
มันยิ่งเกินยิ่งกว่าความประทับใจแล้วก็
ครับ
คือเมื่อคืนเนี้ยเอาตรงๆนะ ผมนอนคิดทั้งคืนเลยว่าจะเอาคำอะไรมาบอกกับทุกคนดีที่แบบคือผมตั้งแต่เห็นยอดซื้อบัตรวันนี้ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่
ครับ
EP 1ที่แบบว่าทุกๆคนค่อยๆเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาที่ได้แบบมารักพวกเราทุกๆคนที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้ คือไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาพูดกับทุกคนเลยแต่ว่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ support พวกผม support ทีมนักแสดง support ทีมพี่หลังบ้าน support ทุกๆคนที่อยู่ในบริษัทของผมดีใจมากๆจริงๆที่แบบเราได้มารักกันในวันนี้ครับขอบคุณมากๆ
รักโบ๊ทไหมรักโบ๊ทไหม ใครรักโบ๊ทส่งเสียง อย่าพูดโบ๊ทยังไม่ใช่ part นั้นโบ๊ทยังไม่ใช่ part นั้น โบ๊ท เก็บไว้ก่อนทิชชู่ มาเลย วิ่งเลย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 มาเลยปวดหัวแล้วปวดหัวแล้ว เจอคำถามแรกมาแล้วคำถามแรกมาแล้วปวดหัวแล้วโอ๊ยปวดหัว ใครรักโบ๊ทใครรักโบ๊ทรักโบ๊ทมา โบ๊ทเปิดมาแบบเนี้ยพี่ไม่กล้าแตะโอ๊ตเลยจริงๆโบ๊ทโอ๊ตอย่าพึ่งนะ
ยังฮะยัง
พี่กลัวแตะไหล่แล้วมาจริงๆแต่ ทุกท่านคะ จะบอกจริงๆว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่อง และมันไม่ใช่ทุกคนจริงๆที่จะถูกรัก แต่ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเขามาอยู่ในใจ มันเป็นเรื่องแปลกนะคะที่เราไม่รู้จักกันแต่ผลงานทำให้เรารักกันได้และบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่องจริงๆที่เรา
ขอแค่นิดเดียวเลยครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับพ่อแม่แล้วก็พี่สาวผมด้วยนะฮะ
เขาเป็นแรงผลักดันของคุณ
แล้วก็ญาติๆนะฮะเอาจริงๆคือ ไม่ได้ซึ้งอะไรหรอกฮะ เปิดฉากมาเห็นพี่ยุ่นปันๆใช่ไหม พ่อผมลุกหนีขึ้นไปนั่งข้างบนเลยอะ จากนั่งข้างหน้าใช่ไหมเห็นใช่ไหม ลุกหนีพ่อแบบ
พ่อ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
แม่กูก็ไปด้วย ไม่มีใครอยู่เลย
ไปกันเป็นแถว
หรือว่า ถือว่า สองครอบครัวดองกันแบบว่าคุยกันแล้วคุยกันได้ถือว่าโอเค คุยได้ก็พี่ก็สบายใจ พี่ก็สบายใจ
เหมือน EP แรก
ยังไงยังไงยุ่น
EP แรกโอ๊ตก็พายายอะไรมาก็หนักเหมือนกัน
ปีนี้ก็มาไปเหมือนกัน
ขอขอบคุณครอบครัวของน้องๆทั้ง 6 ท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้นี้อย่างที่โบ๊ทบอกไปมันเป็นเรื่องของปัจจุบันตอนนี้ เรื่องของอนาคตดิฉันไม่ทราบ แต่ในสคริปต์เพิ่งถูกเขียนด้วยลายมือ ด้วยลายมือของ staff นะคะ ไม่มีช่วงที่ดิฉันจะรู้เลยและรู้ก่อน ดิฉันรู้กับทุกๆคน คุณขนาดนี้
ก็
ฮึบมา เขาเลือกรักคุณ เขาเลือกคุณที่เขาจะรัก
ตั้งแต่วันแรกครับ ที่ซีรีส์เรื่องนี้ on ตอน pilot เลยว่า แม่งจะมีใครดูปะวะ
โอ
หรือกูต้องไปช่วยพี่สลินกับแม่ขายข้าวมันไก่ไหมอะ
้
แล้วพอ EP แรกมัน on ไปอะไรเงี้ยครับ ตกใจมาก เพราะไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเยอะขนาดนี้ คือเราไม่รู้เลยจริงๆว่าในตัวเลขที่มันขึ้นในโซเชียลมีเดียมันเป็นตัวเลขจริงหรือว่าตัวเลขปลอม คือโบ๊ทก็แบบพยายามหาเหตุผลอยู่เสมอว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ มันเป็นแบบอะไรที่แบบเอ๊ะใครทำขึ้นมาให้เราไหมอะไรเงี้ย แต่พอตั้งแต่วันแรกจนผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาวันนี้ที่เป็นพันเลยเนาะ
มากกว่านั้นที่เชื่อ
มันมีคนที่ยังมาไม่ได้อีกอะไรเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
ดีใจจัง โบ๊ทไม่รู้ว่าโบ๊ทเป็นคนที่โชคดีหรือว่าอะไรแต่ว่าโบ๊ทขอบคุณที่แบบตัวเองรอแล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งไปจากตรงนี้เลยครับ ยังดีใจกับตัวเองเสมอ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มาอยู่ที่ M4 ที่ได้มาเจอแม่เจอพี่สลินเจอพี่มิ้นได้อยู่ๆอีก2 ปีถัดมาผมมาเจอโอ๊ตผมมาเจอพี่ยุ่นน้องปันมิเชลบอย มันไม่รู้อะไรมันถีบมาใส่ผมเหมือนกัน
โอ
ข้อบคุณที่ถีบเข้ามานะครับวันหลังถีบมาอีก <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆจริงๆมันไม่รู้ว่าในชีวิตนี้ผมจะได้เจออะไรแบบนี้อีกเมื่อไหร่ หรือว่าจะได้เจออีกไหม แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกิดมาก็ไม่เสียชาติเกิดแล้ว <laughs> แล้วก็วันเนี้ยแม่ผมมาด้วยนะ
คุณแม่อยู่ไหนคะ
แม่น่าจะดูอยู่ครับพูดเก่งไหม
โบทเก่งมาก คุณแม่ ลูกแม่เก่งมาก ลูกชายแม่เก่งที่สุด
ว่า
โบ๊ทอยากบอกอะไรครับ พูดออกมา
บอก
ก็ โบ๊ทบอกกับแม่ว่าแม่ ถ้าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ไปไหนอ่ะโบ๊ทก็น่าจะ กลับไปทำงานแล้วแหละแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแบบไปเรื่อยๆของโบ๊ทแบบมีความสุขอะไรเงี้ยแต่แม่บอกว่า มันก็ดังแล้วนี่ลูก หนูก็ได้เล่นแล้วนี่ หนูไปทำอีกหนูก็น่าจะได้อีกนะ <laughs> รักแม่มากๆเลยครับ ขอบคุณที่แบบเป็นกำลังใจให้โบ๊ทเสมอแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะที่รักผมอ่ะ ผมโคตรรักทุกคนเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ใครรักบอสส่งเสียง เหมือนกันกับที่พี่จะให้เธอพูดกับเหมือนที่โอ๊ตพูดโบ๊ทอยาก
แล้วก็เคยออกรายการว่าตอนนี้ก็อายุ30แล้ว ก็คือถ้าเรื่องนี้เล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันยังเดินทางนี้ไม่ได้ ผมก็จะพอแล้วกับเส้นทางนี้ก็จะ ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเลย แล้ววันที่ ปล่อยไพลอตออกไป อะไรต่างๆนานามารู้สึกแบบมีแรงกลับมาทำงานอะไรเงี้ยแล้วยิ่งมีแฟนคลับที่ผมเคยบอกว่ามีตั้งแต่4คน คือแฟนคลับ4คนผมอะติดตามผมมา11ปี11ปีแล้วก็
และเขายังอยู่
เขาตามทุกงาน เอาจริงๆต้องขอบคุณ พี่ยุ่นด้วย แฟนคลับพี่ยุ่น ที่เห็นว่าเรามีแฟนคลับน้อยมากที่มาหายังจะ เห็นเอ็นดูโอ๊ตกับโบ๊ทอย่างเงี้ยครับเอ็นดู ปอยพี่มิเชลแล้วก็เอ็นดูปันปันด้วยครับก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ใครหลายๆคนเห็นมากขึ้น แล้วณปัจจุบันตอนนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่ อาจจะบอกต่อหรือว่าอาจจะชื่นชอบในผลงานของพวกเรานะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆที่ บางคนต้อง มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าต้องลางานเพื่อมาดูพวกเราเพื่อให้กำลังใจพวกเราครับ
ครับ
ผมก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันว่าสู้ๆนะไม่ว่าเจออะไรก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันและหวังว่า อนาคตพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็ จะมีอะไรให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมได้อีกนะครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือโอ๊ตค่ะ ก่อนจะไปโบ๊ท วันนี้เราจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้างใน EP สุดท้าย สุขเศร้าเหงาสนุกยังไงบอกสิ
มีความสุขแหละ
โอ้
ก็เหมือนที่ดูทุกตอนมา แต่ว่าตอนสุดท้ายแน่นอนว่ามันเป็นตอนจบมันก็จะต้อง มีอะไรที่แบบว่า
เฮ้ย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  เฮ้ยตกใจหมดเลยอะ เออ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 
อะไรวะนะ
พี่ยอมเหี่ยวหน่อย
นิดนึงนิดนึงเราจะแบบนิดนึงครับ
เออ
เราพูดไม่ได้เราเดี๋ยวไปดูดีกว่าเพราะว่าเราจำเนื้อเรื่องไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกครับผมเราหมด ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ enjoy enjoy
นี่สุดท้ายครับ โอ๊ตครับ
ก็วันนี้ ก็เป็นวันที่ใครหลายคนก็อยากจะมาดู แล้วก็ใครหลายคนก็ บอกว่า อย่าเพิ่งถึงได้ไหม แต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแล้ว อินไปกับ บทละครที่เราเล่น แล้วก็ รู้สึก ตรงกับที่พวกเราต้องการจะสื่อนะครับยังไงก็ขอให้ดูแบบมีความสุขเราต้องบอกเลยว่า EP สุดท้ายนี้
อุ้ย
ไม่อยากบอกว่าส่งตัวละครในเรื่องกับใน EP สุดท้าย
ทำไมล่ะครับ
มันเหมือนจะมีเหตุการณ์เสียชีวิตเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้
ก็ จริง ๆ ก็มันแค่ซีรีส์จบครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็ยังอยู่ยังไงทุกคนก็ยังสามารถมองพวกเราเป็นเฮียสอนเฮียไทยเฮียแชมป์เป็นชวินเป็นชูเป็นเพนีได้อยู่เสมอ เราจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าเราก็ยังเป็น ตัวละครในใจทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อจดใส่มือมาครับ
ไม่มี
และนี่นะคะคือซีรีส์ที่เรารักและในงานวันนี้ค่ะกับ My Stubborn Final EP เอาเป็นว่า เดี๋ยวยูนปันปันปอยมิเชล และพี่สไปซ์จะลงกันก่อน เราจะไปนั่งประจำตำแหน่งอย่างตรงนี้ เราจะดูไปพร้อมๆกันจริงๆ เราจะเก็บ reaction ไว้ว่ามันสนุกแค่ไหน เรายิ้มไปได้แค่ไหน แฟนๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเราจะขออนุญาตมอบเวทีนี้ให้กับโบ๊ทและโอ๊ตก่อน เขามีหนึ่งโชว์พิเศษค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูซีรีส์ Final EP นี้กับ My Stubborn Final Episode
เดี๋ยวกูสอนมึงเอง รับรอง มึงเก่งแน่
ดัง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  นะฮะสุดท้ายสองคนนี้โอ๊ตก่อนแล้วกันครับ
ก็ตกใจมากเลยครับ
ว้าวไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เลย
เอาดีๆ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนหักเงิน
เอาเป็นความลับเหรอเป็นความลับเหรอ
พี่เจรินบอกว่าปลอมมา ก็จริงๆเตรียมการกันมาสักพักแล้วแหละครับเรื่อง
ใช่
Special EP เพราะว่าด้วยกระแสตอบรับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่รวมถึงแรงกดดันที่ทุกคนไปส่ง <laughs> ก็มาทำให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Special EP ขึ้นมา ก็รับรองว่าก็คงไม่ drop ไปกว่าตัวซีรีส์ตัวหลักแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวจะได้เจอกันครับทั้งเฮียสอนทั้งจุนครับ
แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะ จริงๆก็คือว่าถ้าจะให้แอบ spoil นะฮะ
ว้าว
ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
เออ เอาเท่าที่พูดได้น้องชาย
นอกสถานที่อีกหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่ยุ่นจะโกนหัวเล่นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปบวชแล้วเหรอ
ปรงใจไง
ปรงปรง
ปรงแล้วปรงแล้วไปบวชอย่างเงี้ย
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Special EP
ใช่ครับ คือมันเป็น special ที่ special จริงๆที่คิดว่าทุกคนน่ะจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน ในบางซีนในบางฉากในบางตอนเนี้ยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรอดู Special EP นี้ให้ได้ครับ
เอาไว้รอดูอะไรแปลกๆกันครับ
ยังไงฮะ
ไม่รู้
เอาเป็นว่าต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่อยู่กับเราและสร้างความทรงจำดีๆ แบบนี้ เชื่อว่า moment แบบนี้น่าจะอยู่ในใจของนักแสดงทั้ง 6 ท่าน รวมถึงทาง M4 รวมถึงนักแสดงทุกๆ ท่านทีมงานหลังบ้าน วันนี้จะเป็นภาพที่เราจะไม่มีวันลืม แล้วก็จะอยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนานเท่านานจริงๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นยันจบ เอาเป็นว่าในช่วงต่อไปไปไฮทัชกันสไปขออนุญาตกล่าวคำว่า